สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะกล้องมัวมัวจังเลยลูก
เจอกันยามเช้า โอ๊ยเป็นหยังวะ ยามมัน วันนี้นะคะเราก็นั่งรถแต่เช้า
ใช่แล้ว
สิไปเดินตลาดกันค่ะพี่น้อง
จ้า
กับอากาศหนาวๆยามเช้า มีเกาะเราสิไปตลาดบ้านปังกันพี่น้องเอ้ย
จ้า
อาเซียนได้อิหยังแหน่เนาะไปเบิ่งนำกัน
ใช่แล้วค่ะ ทานปิ้งไก่พี่น้อง
กินขิงไทย
ไปกูเชื่อมันมีแต่เบิร์ดปิ้งไก่นะ
สิบ่ทันบ่เห็นว่ากะดา
มันหนาวๆกับว่า
แม่มันหนาวๆเขาก็ต้องเอาลง เขาก็ต้องลงสวยๆแน่ ลงแต่เช้าแต่เดียวเนี่ยเนาะ ลงแต่เช้าก็เบิดแต่เช้า
โอ้
ตอนนี้เราก็ใกล้จะถึงบ้านปังแล้วค่ะ
อีกประมาณห้าสองสิบนาทีเพื่อความปลอดภัย
ประมาณสิบนาที อากาศหนาวพี่น้องโอ๊ยดังไฟผิงนี่นะ ใช่แต่หนทางเพิ่นเฮ็ดใหม่เบิดแล้วพี่น้องเอ้ยมันก็เลย ไปง่ายมาง่ายนี่หนูเก็บผักติ้วดอนนี่แหละคุณอา
เรา นี่เลย
ใช่ จอดรถลงไปเก็บเลย
ต่อไปจะไม่มีแล้วนะ ดูไปแล้วเพราะว่าเขาจะทำ
ทำนา
ทำที่ทำอะไรหมดแล้ว ถั่วเหรอหนู
ถั่วได้ถั่วพู
ว้ายจุดสีเขาก็จะ
มันงามแท้
มาถั่วมาถั่วสีม่วงอีก
ถั่วปี
ค่ะ
มีแต่ขี้เมฆพี่น้องยามเช้าพู้นน่ะสวยๆมาก็เริ่มแล้ว เริ่มแดดเปรี้ยงๆแล้ว เย้ถึงตลาดแล้วพี่น้องก็บ่ได้มาโดนแล้วตลาดตัวนี้ อุ๊ย ถึงตลาดแล้วค่ะ เข้ามาร้านแรกก็ร้านเสื้อผ้าเลยพี่น้องเอ้ย
โอ้ยอีเลย
ฮะ
ลืมพิมพ์โหลด
อ้าว
ข้าวแห้ง
ถอดกุญแจไม่ได้ปิดรถ
สบายดีลูก
<laughs> ไม่ได้ดับเครื่องโอ๊ย เปิดเพลงแต่เช้าเลยนะคะคุณลุง ปิ้งปลาปิ้งไก่เรายังอยู่บ่เดะเนาะ
เออที่จะได้กินหน่อยมันเขียดชายนะ บริเวณเขียดน้อยเขียดซ้าย เขียดชาย นะปิ้งไก่กันนู้
อันดับแรกคือเราต้องไปหาปิ้งไก่ก่อนพี่น้องเอ้ย
เออกิน
โอ๊ยหนู
ได้อีหยัง
อันดับแรกเราก็มาหาปิ้งไก่ก่อนพี่น้อง มันมีไหม นั่นไง
นี่นี่บักถั่วอ้าวถั่ว พันเหรอ เอ้ามันนี่ มันยังเหลือนะ
โอ๊ยหอมดิ
มื้อนี้เจ้ามาทันมื้อนี้ข่อยเฮ็ดหลายแน่
อันโทรมาให้แค่เราให้จองให้แค่เราลูกมันไข่
อืม
อันมื้อนี้ข่อยเฮ็ดหลายอหลีมื้อนี้เมื่อวานนี่ข่อยเฮ็ดหลายข่อยเฮ็ดตั้งส่งโตแล้วก็ข่อยกวดอันนี้หลาย
อัน
ปิ้ง
ไก่หก
ไม่ได้สน
ไก่พี่น้อง
อันนี้ไม้ละเศร้านางอันนี้ไม้เศร้าหาอืมโอ้ขานี่เศร้าหา
มาทันจบดีพี่น้องเอ้ยปิ้งไก่เรา
มันอยู่แล้วก็เด้งมาหาเราเด้
อันจริงๆมันก็บ่อยอันอันย่างได้มื้อนั้นนะซ้ำนี่ข่อยเบิดแล้วมื้อนั้นมื้ออาทิตย์ก่อนนะเบิดแหละ มื้อนี้ข่อยเฮ็ดหลายแน่
อุ่นพี่น้องเอ้ย
เฮ็ดน้อยบ่เป็น
เห็นลูกค้าเสียอีกซะ
ย่างแล้วก็อุ่นนำ
บ่บ่บ่ซับบ่เป็นเฮาเคยซับซำใดเฮาก็ซับซำนั้น
อืม
เฮาเคยซับซำใดเฮาก็เคยซับซำนั้นนะ
อันนี้เท่าไหร่นะ
อันนี้เศร้าหาขานี่เศร้าหาอืมขา
แต่น่าจะเป็นร้านขาย อุ๊ย สามีหนูคือบ่มาเอามื้อนี้ คือบ่เห็นสามีวะมื้อนี้ เห็นแต่แม่ย่า
อืม
แต่เก่าเพิ่นสิเลาะเด้พี่น้องเอ้ย
ไปแท้เหม็น หนู จะมองหน่อย อันนี้ค่าให้นิดนึงนะ
อ่าได้
จักไม้สี่ไม้ แปดสิบบาท
เท่าไหร
หกสิบเจ็ดสิบแปดสิบห้าบาทล่ะ
แปดสิบห้าบาทค่ะ
แปดสิบห้าบาท
มาทานจบดีพี่น้องได้ปิ้งไก่ ตั้งใจว่าสิมาซื้อปิ้งไก่อย่างเดียว
แปดสิบห้าบาท
คนก็มาหลายเด้พี่น้องเอ้ยยามเช้าเนาะ คนก็เริ่มหลั่งมาซื้อเครื่องซื้อของ แล้วก็ไปซื้อร้านต่อใหม่ ร้านใหม่ครับพี่น้อง โอ๊ย คุณอา หมักแตง หมักพริก อันนี้ก็มีปิ้งนะ อันนี้คืออะไร ไข่หุ่มหยัง
พอโลเท่าไหร่มือ
ร้อยสาม
บักหอย หนูน่ะคุณอาเอ้ย มีนก มีหนู มีตั๊กแตนพี่น้อง
ดูเท่คุณนายอยากกินตั๊กแตนอ่ะ
เท่าไหร่คะ
สี่สิบ
สี่สิบบาทเหรอ อ่า ถุงหนึ่งสิคะ ตั๊กแตนอิหยังวะ
เป็นเอาเลยอันนี้ ตั๊กแตนนั่น
ซื้อตั๊กแตนเสร็จก็ซื้อกล้วยครับพี่น้อง ส่วนนั้นก็สิเป็นร้านขายอันนั้น
ตั๊กแตนยังยัง
ขายอิหยังในบ้าน
ไปเบิ่งมาเล่นเนาะค่ะน้อย
เด้หมักเล่น นี่นี่คุณอานี่
ผักกาดนี่ซื้อไปคั่นบ่แม่นบ่
แม่น
ก็พูดกับช่วงลูกสาวบ้าน
อืม เครื่องของหลายอีหลีพี่น้องเอ้ย พ่อค้าขายหมู พ่อค้าขายปลา แต่เก่าอั่นเจ้ที่ขายเสื้อเพิ่น เพิ่นสิมาพี่น้องมื้อนี้บ่เห็นเพิ่นมาเว้ย อ้าว คือมาแต่เดึกแต่เช้าแท้เฮ้ย
ยังบ่ทันได้ยังก็มาฮอดไปชื่อ
เด้นะตรงละสี่สิบ
เขาขายอยู่หั้นน่ะ
ตะกแตนย่องย่อง
สนใจตั๊กแตน
อยาก
ยาก
สี่สิบพันเลยเนาะ
สาวพัน สาวพัน โอ๊ย
คนว่ามันแซ่บ
เอาไปทอดเนาะ
เออ เอาไปทอดไป
โอ้ยสบายแน่
รอเฮ้ย
ขึ้นยัง
หากะมาฮอดอันนี้ก็ได้
เนี่ยนั่นน่ะตะกะแตน
แม่นซื้อตั๊กแตน
เจ้าปีไก่ สั่งแล้ว
ซื้อแล้วมีแต่รอไปเอาอย่างเดียว มาแต่เดึกแต่เช้าแท้พู้นน่ะป๊าดโถ พี่น้องอากาศหนาวหนาวยังอาบแต่เดึกแต่เช้าป๊าดโถ โอ้ย เมื่อยเลาะอั่นร้านอั่นของชำหน่อยหนึ่งแล้วก็มาเลาะตลาดอั่นเสื้อผ้าพี่น้องเอ้ย ทางนั้นน่ากินแต่เช้าแท้แท้ <laughs> นี่สนใจกางเกงอันนี้พี่น้องมันงาม นี่ นุ่งอุ่นยามหนาวนะพี่น้องเอ้ย อืม ร้านขายเสื้อผ้าก็เป็นตานุ่งแท้ๆเสื้อแต่ละโตก็ได้ โอ๊ย มานำพระเจ้าพี่น้องสิเมื่อแล้ว ไปเอาปิ้งไก่ก่อนพี่น้องเอ้ย
เมื่อกี้เราบอกว่าขายหมูนะ
มาก็ลูกชายเหมือนกัน
สวยขนาดนี้แล้วยังไม่เห็นตะเวนเลยพี่น้อง ที่จริงก็เห็นแล้วนะ อืม แต่ก็มันบังขี้เมฆเนาะ อุ๊ย จั่งแม่นเบิดไวเนาะ เรามาซื้ออันนั้นยังบ่ทันเบิดซ้ำ อ้าว อีตาหนาวมึง อืม <coughs> นางแก้วได้เบิดแล้วเด้อว่าซั่น
แล้ว
อ้าว คือเบิดไวแท้อีน้อง
มดและได้ลอยเลี้ยวหาอยู่
ตายตาย เบิดแล้วติ
เบิดเลยล่ะ
อุ๊ย
มดเลยได้ล่ะเอ้ย
เลาะกลับไปกลับมาเบิดแล้ว อุ๊ย ตายแล้ว
เอ้า ตอนแรกละเมาอยู่ว่าคือบอกเขามาเอามันสิเบิดแล้วก็ยังว่า
โอ๊ย
ขายดี
แคทก็มาจองให้กูมึงน่ะ
ฮะก็ลงมาของใดนี่แม่ว่าแขกโทรมาเนี่ยก็ลงมา
โอ้ย
ต้องให้น้ำตาลน่ะ
นั่งแคทพอก็ห้องกันย่างมาแล้วก็เบิดพอดีนี่เด้
โอ๊ย ตายตาย คิดว่าสิจองมาให้กูในอีอันนี้ก็ดี
ป้ากันก็ฮะก็มาห่อนี่อย่าบอกว่าเบิดแล้วเบิดแล้วเรา เอาโลด เพิ่งน่ะบ่ได้ดอกเพิ่นอัน เอฟ ซี เพิ่นเอาเลย อันเขาอัน ป้าอีลอย
อืม
เอื้อยให้เฮาอีแน่เลี้ยง
โอ๊ย จะแม่นเดะ บ่ทันปิ้งไก่ซ้ำพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวเด้อเด้อ
สามนี่
ชื่อจักปิ้งหั้นนะ
ได้สอง
โอ้ยได้สองพอดี
เอาเขียดนั่นมาเอาเขียดหน่อยมา
ของเจ้าเท่าไหร่นั่งห้าสิบนะ
เอาใต้เขียดอ่ะขึ้นขึ้นมาแต่เท่าไหร่เนาะ
สี่ก็ได้ว่ะ
เฉพาะจะเห็นเฟซอันเห็นถ่ายรูปอยู่บ้านได้สู้
เอากับมัน เออ ของเจ้าได้เท่าไหร่
ค่ะ
โอ้
<laughs> โดนหลอกแล้วมึง <laughs>
มึงหลอกกูเหรอ
โดนหลอกแล้วมึง <laughs>
อันดับหนูอ่ะ
เอาก็ยังว่าเพิ่นมาแล้วเพิ่นเลี้ยวบ่แล้วเพิ่นมาแล้วเพิ่นบ่เอาแล้วมันเมิดก็ยังว่ามันเมิดแล้วยังว่าเอานะขอบใจหลาย นี่นางแคทเพิ่นมาก็ยังเกือบบ่ทัน
ลงมาสวยอะไรมานี่นะ
เออ
โอ้ยจะแม่นซ่า
เออ นางนี่ล็อกมาลดแล้วก็มาเลยจังได้อีกนี่นะ
มาจองไว้แล้วพี่น้องที่จริงกะ หยอกนางเพิ่น
ขอบใจแล้วขอบใจ
เบิดคักเบิดแน่พี่น้องเอ้ยอื้อจะแม่นขายดีแต่แท้ได้เนาะ
แล้วล่ะเอ้ย อาทิตย์หน้าพ่อกันเด้อล่ะเอ้ยขอบใจหลายๆ
<laughs>
เอาละ
อืมเราก็จะเดินทางกลับแล้วพี่น้องจ๋า ได้ปิ้งไก่อันมะกล้วยพี่น้องเอ้ย แล้วก็อิหยังแหน่บ่ นี่ น้ำยา ล้างจาน แล้วก็คุ
พอหน้านี่
อันนี้ก็หนูกับอันนั้น อยากได้เสื้ออยู่นะพี่น้องเอ้ยแต่ว่าบ่เอาดอก
กินแต่กระเล่มแต่เช้า
ตามติดชีวิตอีแคทอีกนิดนึง จะเดินทางกลับแล้วค่ะพี่น้องโอ้ยได้หลายอย่างเติบ
มะกล้วยมะอ้อย
แม่
ปิ้งไก่
<laughs> โอ้ยแคทมานำหลังพี่น้องเอ้ยอยู่ใกล้ๆลงน้ำหลังหมู่โอ้ยจะแม่นซะ ทางกะสิ เมื่อซะก่อนพี่น้องเอ้ยขอบคุณทุกๆกำลังใจเด้อ